นะครับ นั่นครับ
ยังอยู่ในยออยู่นะคะ
แน่นอนครับแน่นอน
ตัวใหญ่ใหญ่ ยังบ่ขึ้นเหนือน้ำยังบ่เห็นว่า ปลาอีหยังเถอะ แต่ความที่ซูมไกลกล้องก็เลยสั่น สั่นกล้องสั่นนะ เบิ่งทุกคนกำลังคุมตักอยู่ค่ะ ยายใหม่กำลังเพ่งอยู่ว่าปลาอีหยังเนาะ เห็นบ่ค่ะ เห็นอยู่อาจจะบ่ชัดเนาะ
ลดแล้วครับลดแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวสิท่าเบิ่งตอนเพิ่นตักขึ้นมาว่าปลาอีหยังเพราะว่า
เอาคุยกันได้ครับคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับเด้อ กองหน่วยการคือมาให้การสนับสนุนการขาย
อยู่ไกลมองบ่ค่อยชัด
นะครับ การบริการนะครับเนาะคือกรมสายปลาเพิ่นกลับมาครับผมไล่กับแท้ โอ้ดีใจครับพี่น้องได้ปลาหลายมื้อนี้โอ้ดูเดือดนะครับปลาธรรมชาติไม่ได้ปล่อย
นี่ไงนี่ไงกำลังจะตักแล้ว
ปลาธรรมชาติปลาเองครับ
ได้บ่เนาะขาดซะแล้วเนาะ
คาดว่าสิมีกันครับ มีแน่นอนครับ
ถ้า ยกย่อขึ้นเหนือน้ำนี่คืออาจจะ
ครับผม ครับ
ตำกระดุงออกชนกระดุงออกยังบ่ได้เถอะค่ะ
โอ้คุณภาพเดือนหน้านะครับเด้อประชาพัฒน์ให้แด่25 26นาคาตำบลนาคา
ยังบ่ได้ยังบ่ได้ คือบ่มีคนไปซอยนี่
อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
คือลุ้นแท้นี่เอานั่นไงมีคนไปช่วยอยู่นะ
นะครับ
มีคนไปซอยอยู่ค่ะ
คุณ
ปลาอีหยังล่ะบัดนี้คือมาโดดหน้าโดดหลังแท้
ครับผมถูกต้อง 200 บาทคุ้มค่า เกินคุ้มเกินคุ้มครับ ครับ
ได้บ่น้อ ได้แล้วบ่ ยังบ่ได้เทื่อแหมอ๋อคือมั่วแท้กล้องข่อย ได้บ่น้อ แหน่โดดออกอีกแล้ว โอ้ได้ละได้ละได้ได้ละได้ละ เข้าละอ๋อโอเคเก็บเรียบร้อยค่ะ โอ้ยกว่าจะได้ละลุ้นนำว่าซั่นได้แล้วค่ะได้แล้ว ใส่ถุงละใส่ของละ